ดูมัน พิเศษกว่าคนอื่นตลอดเวลาดูดิ ดู ดูเอาเถอะนี่ดูมันนี่ ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนี่นี่นี่ นอน แล้วพ่อจะนอนยังไงวะ โอ้โหนิ่งหน้านิ่งเลยหน้านิ่งเลย เยี่ยวไม่เป็นระบบแล้วยังอยากจะขึ้นมานอนที่นอนดูดิเยี่ยวมาทั้งนั้นเนี่ย เนี่ย แบบนี้คนซักตาย โอ้โหแล้วนู่นนอนหน้าตาเฉยหลบเยี่ยวตัวเอง มานอนที่พ่อซะงั้น โอ้ดูดูหน้ามันดูดู ดูมัน เฮ้ย แต่พ่อรักลูกเนี่ย โกรธมันไม่ลง บ่นไปทั้งนั้น น่าสงสารมันอะ